นินจาบอยรันทาโร่
โชไซมอนผ่าน คิซังตะผ่าน รันโซเฮียวตาโอผ่าน
เฮ้ย
คิริมารุ ผ่านรันฮะ รันทาโร่จินเบเป็นอะไรไป
คิดว่ายังคงอยู่บนเขานะครับ
ไปที่ checkpoint สายแล้วนะนายไปก่อนก็ได้อะ
ฉันยังไม่ไปหรอก
รันทาโร่ชินเบ
ฮะ คิริมารุ
ครูยามาดะไปรอที่ checkpoint จุดต่อไปแล้วนะทำอะไรกันอยู่เนี่ย
พวกเรากำลังรีบอยู่อ่ะ
มานี่มาเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรง
ขอโทษเนาะเหรียญเงินน่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
เย้ย
อ๋อ เฮ้ยทำไมเหรอ
เออคิริมารุเออมีเหรียญตกอยู่บนพื้นนะ
ปกติทุกทีตาจะกลายเป็นเงินนี่เนาะ
เงิน เงิน จะว่าไปวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายยังไงก็ไม่รู้ โอ้ตกใจอะไรกันอย่างนั้นเหรอไงก็เถอะน่ารีบไปกันดีกว่านะ
วิคนขี้งกคิริมารุที่เจอเงินหล่นไม่ได้คนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
เอ๊ะใครขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็เปล่านี่
ไม่จริงอ่ะมีใครแง่เลยต้องรีบไปบอกครูยามาดะแล้วล่ะตอนเนี้ย
เอาชินเบ้
จะไปด้วยคนสิ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รันทาโร่
ครูยามาดะ
ชินเบ้รันทาโร่
เออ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 คิริมารุเขาแปลกแปลกไปนะครับ
เอ๊ะ
พอเห็นเงินหล่นแล้วไม่งกเหมือนเมื่อก่อนเลยด้วยเหรอครับ
อะไรนะ
เลยคิดว่าไม่สบายนะครับ
ชินเบ้ ถ้าจะวิ่งก็รอกันบ้างสิ
คิริมารุ
อะไรครับ
มีงานให้ข้าจ้างงามๆด้วยนะจะบอกให้สนปะ
ตอนเนี้ยผมไม่มีอารมณ์จะทำงานหรอกนะครับ
เฮ้ยโอ้หนาวสถาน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  เฮ้ย
รันทาโร่ชินเบ้เราไปกันเถอะ
นายไปก่อนเถอะนะ
พวกเราจะไปพร้อมครูยามาดานะ
งั้นไปนะ
เนาะแปลกใช่ไหม
ครูยามาดาครับ
ครูยามาดาครับเอ๋
อาหารโทษที
เออคิดว่าอย่างไงครับ
แปลกไปจริงๆนั่นแหละ ไว้กลับไปที่โรงเรียนนินจาครูจะลองถามครูโดอิดูแล้วกันนะโอ้
อ่าส่งมานี่เลย
ส่งมาเลยมาเลยมาเลย
คิริมารุ
ส่งมาที่
โอเคเอาเลยนะฮึบย่อ
อืม มองดูจากตรงนี้แล้วก็เป็นคิริมารุคนเดิมนั่นเนี่ย
เออคือว่าฉันไม่ได้ให้ดูประเด็นนั้น
เอาทางนี้ทางนี้ อ๋อจริงสิพวกนายน่ะชอบหิวตอนบ่ายใช่ไหมล่ะฉันจะให้ตั๋วโรงอาหารเป็นของขวัญคนละใบก็แล้วกันนะ เอาเลย
คิริมารุนายเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ
อะไรเหรอ
ถามมาได้ ไม่เคยเห็นนายแจกมาก่อนนะสิ
ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
ยายเออไม่ใช่คิริมารุขี้งกซะแล้วอ่ะ
คิริมารุขี้งกหายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นจะต้องร้องไห้เลยนี่นะ
ครูยามาดาครับครูโดอีครับทำยังไงก็ได้อะช่วยพาคิริมารุคนเก่ากลับมาด้วยเถอะนะครับคุณครู
ถึงพูดงั้นก็เถอะ
เรื่องขี้งกเนี่ยน่าจะมีวิธีรักษาให้หายอยู่ละมั้ง
ท่านยายโอรินเหรอครับ
รันทาโร่ชินเบ
ครับ
พวกเธอสองคนพาคิริมารุไปหาท่านยายโอรินซะสิ
เพื่อเอานิสัยขี้งกกลับคืนมาอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่สิ
ถึงฉันจะไม่ขี้งกแล้วแต่ก็ปกติดีนี่นา
มันก็ปกติดีหรอกนะแต่ว่ามัน
ร้านขายดังโง ว้าย
ดีละวันนี้จะเป็นเจ้ามือให้เองนะ
เฮ้ยพูดแบบนี้ขนลุกชะมัดเลยอ่ะ
อุ้ยขนลุกอะขนลุก
อ๋อ
อืมอืม อืมอืมอืม
อืมอืม โอ้อิ่มแล้ว
อืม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 
อิ่มแล้วครับ
อ๋ออิ่มแล้วเหรอกินเถอะนะไม่ต้องเกรงใจหรอก
ไม่เหมือนทุกทีเลยสักนิดเดียวอ่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
ความขี้งกของคิริมารุหายไปเหรอประมาณนั้นนะครับ
คิริมารุก็ไม่งกเลยสักนิดเดียวฮะ
ท่านยายโอรินช่วยทำให้ความขี้งกของคิริมารุกลับคืนมาด้วยนะครับนะนะครับ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ ผมก็บอกแล้วนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ารันทาโร่กับชินเบบอกว่าไม่สบายใจนะครับ นี่นิสัยขี้งกหายไปเนี่ยมันจะต้องมีเบาะแสโอ้ไม่สิมันต้องมีสาเหตุสักอย่างหนึ่งนะ
สาเหตุเหรอครับ
นึกอะไรออกบ้างหรือเปล่านึกไม่ออกเลยครับรันทาโร่กับชินเบล่ะ
สาเหตุที่นิสัยขี้งกของคิริมารุหายไป สาเหตุน่ะเหรอ
สาเหตุ
อะไรแล้ววันนี้ฉันเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
อืม อืม
โอ้ย
ฮะคิริมารุ
คิดออกแล้วล่ะ
สาเหตุที่ความงกของคิริมารุหายไปน่ะเหรอ
ตอนที่คุณครูโดอีสอนวิชาประวัติศาสตร์นินจานะครับ
กำเนิดของนินจานั้นว่ากันว่าเริ่มขึ้นจากคนที่ชื่อว่าอามากาสะ
อุ้ย เอ้ยหัวโน ต้องเป็นตอนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นที่เมื่อกี้หัวพวกนายโหม่งกันมันก็คงจะ
เก็บได้แล้วเหรียญเงินเย้
หายแล้ว
เหลือน่ะโดนดีกันแน่
หายแล้วครับ อร่อยอร่อย
ขอรบกวนหน่อยสิ
โทโมมิจัง
ชั้นปีสี่น่ะมีคนที่เก่งเซนริวอยู่หรือเปล่า
หมายถึงรุ่นพี่ทากิยาชมารุเหรอ
ใช่แล้ว ฉันคือผู้ใช้เซนริวเก่งที่สุดในโรงเรียนนินจาแห่งนี้ทากิยาชามารุ
จริงอยู่ที่รุ่นพี่ใช้เซนริวเก่งที่สุดในโรงเรียนนินจาแต่ว่าก็เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ค่อยจะเต็มสักเท่าไหร่
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
พูดถึงรุ่นพี่แบบนั้นจะดีเหรอฮะ
ดีสิ
อืมรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่มีปัญหาเยอะนั่นเนี่ย
อาการหนักเลยดีกว่ามั้ง
เออช่วยแนะนำให้รู้จักรุ่นพี่คนนั้นหน่อยได้ไหม อาทิตย์หน้าที่ห้องของฉันน่ะจะทดสอบว่าใครแข็งแกร่งที่สุดนะสิ ฉันก็เลยอยากใช้เซนริวลงแข่งน่ะ
ก็เลยอยากฝึกกับรุ่นพี่ทากิยาชามารุงั้นเหรอ
อืมขอร้องเลยนะ
วันนี้ฉันจะแสดงการใช้เซนริวของทากิยาชามารุให้ดู ชู พวกเราต่างก็มีเซนริวอยู่ในจิตใจ
รุ่นพี่ทากิยาชามารุ
อะไรเหรอรันทาโร่อยากจะดูการใช้เซนริวของฉันหรือยังไงกันนะฮะ
เปล่าครับเออไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือผมน่ะอยากจะมาถามรุ่นพี่ว่ารับลูกศิษย์สอนการใช้เซนริวหรือเปล่าครับรุ่นพี่
หืมลูกศิษย์เซนริวเหรอ
อย่างน้อยก็ขอดูการฝึกสุดเท่ของรุ่นพี่ก็ยังดีนะครับรุ่นพี่ครับนะ
อ๋อได้สิ
ตกลงแล้ว
จริงเหรอ ขอบใจนะ
อร่อย ยำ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 
เธอเองเหรอที่บอกว่าอยากให้ฉันช่วยฝึกเซนริวให้น่ะและชื่ออะไรล่ะ
โทมามิค่ะ
ฉันจะสอนเซนริวให้ก็ได้แต่ก่อนอื่นสาเหตุที่ฉันได้รับฉายาสุดยอดเซนริวผู้โด่งดังของโรงเรียนนินจามาครองได้นั้นเรื่องนี้อยากจะรู้หรือเปล่าล่ะจ๊ะว่าไง
ฮะ
ในตอนแรกที่ฉันเจอเซนริวน่ะ ที่จริงแล้วนั่นเป็นนั่นเป็นการพบกันที่เป็นพรหมลิขิตแต่ทว่า
อ๋อใบโชคดีล่ะ
ไหนอะ
ไว้โชคดีถ้าใครเจอแปลว่าเรื่องนี้จะหายไปนะ
งั้นไม่เห็นดีกว่า
ดูเถอะนะนะดูเถอะ
นี่รุ่นพี่คนนั้นน่ะประหลาดจังเลยอะ
ก็ประหลาดนะสิ
เจออะไรมาเหรอฮะ
ไม่ได้สอนเรื่องเซนริวเลยนะเอาแต่พูดเรื่องตัวเองอย่างเดียวเลยล่ะ
ด้วยความพยายามและความกล้าที่ฉันมีทำให้ฉันได้ขึ้นเป็นนักเซนริวอันดับหนึ่งของโรงเรียนนินจาแห่งนี้ไงเล่า
คิดว่าจะจบแค่นี้เหรอ
ฉันมีความรักให้กับเซนริว และเซนริวเองก็รักฉันด้วยเหมือนกันทำให้ความรักของฉันและเซนริวแข็งแกร่งเหนือใครๆและความรักนี้ก็เป็นความรักพื้นฐานที่อยู่บนรากฐานของพื้นฐาน
ฉันไปขอฝึกอาวุธกับคนอื่นดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
อืมทำไมเหรอ
เออถ้าทำแบบนั้นแล้วก็รุ่นพี่ทากิยาชามารุก็จะ
เหงออะไรนะ คิดจะไปขอฝึกอาวุธกับคนอื่นอย่างนั้นเหรอกล้ามือใส่ฉันอย่างนั้นเหรอแกนะแก นี่แน่
อย่ามาล้อเล่นกันสิ
ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยนะรุ่นพี่พูดอย่างนั้นจริงๆนะ
เอ้ยเหมือนเปลี่ยนเป็นคนน่ากลัวไปเลยนะเนี่ย
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่าไปบอกเลิกเลยนะ
แต่ว่ารุ่นพี่คนนี้ขี้โม้สุดๆเลยนะสิ
อืมยังไงก็เลิกดีกว่างั้นสินะจริงมะ
อืม
ทำยังไงดีล่ะ
นะฉันจะจัดการเองนะ
ทากากะเซนริวซาเรโดะเซนริว ผู้ที่หัวเราะเยาะเซนริวจะต้องร้องไห้ให้เซนริว
อืมถูกต้องเลยครับรุ่นพี่ครับ
รันทาโร่มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
รันทาโร่ชั้นปีที่หนึ่งฟังเรื่องของรุ่นพี่ทากิยาชามารุแล้วตื้นตันใจมากๆเลยล่ะครับเฮ้ยตื้นตันจนน้ำตาไหลสะอึกสะอื้นแบบนี้
รันทาโร่
อย่าเล่าเรื่องที่ทำให้ผมร้องไห้อีกเลยนะขอรับรุ่นพี่
ทำไมล่ะ
ถ้ารุ่นพี่เล่ามามากกว่านี้ล่ะก็ ผมก็ผมจะอับอายในความอ่อนหัดของตัวเองแล้วก็คงจะไม่เป็นนินจาตามความฝันอีกต่อไปไม่ไปไม่ได้ไม่ได้เป็นนินจาอีกแล้ว
อะไรกันแย่มากเหรอ
เออเปล่าครับเรื่องที่รุ่นพี่ทากิยาชามารุเล่ามามันช่างงดงามซะเหลือเกินนี่กระไรเชียว
งั้นเหรอเธอเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ดีละสินะ
ได้คือว่าเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะนะครับแล้วก็สอนเซนริวให้กับโทโมมิจังด้วย
เข้าใจแล้วละ
ฝากด้วยนะคะ
การใช้เซนริวนั้นต้องมีความรักเป็นพื้นฐานซะก่อน
เอ๊ะ
เออแล้วมาเลยครับรุ่นพี่
เอ๊ะเอ๊ะ
โทโมมิจังด้วย
อ่ะอ่ะขอฟังด้วยนะคะ
แล้วจะควบคุมเซนริวได้ดี จุ๊บ อืม เฮ้อ เอาละ เย้ย
ป้าครับ
อันตราย
ว้าว
เออเออเออ นี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เออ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 ขอขอขอโทษด้วยนะครับ
ทากิยาชามารุฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาเซนริวมาเล่นตรงทางเดินแบบนี้ฮะ
คุณป้า มื้อเย็นเหรอ
เสียใจด้วยนะ
รันทาโร่
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
เฮ้ย
รันทาโร่ไม่ได้เกี่ยวเลยสักนิดหนึ่ง
ยาย
นี่นี่นี่ยะยะ
ยายโอ้โห
ยะยะยะอย่าหนีนะ
โอ้ โหโอ้ย
ยะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด
ยะ ยะยะยะ
ี
คุณป้าลองอาหารสุดยอดเลย เรียกว่ารันโจเคนสินะ
รันโจเคนก็คือการใช้สิ่งต่างๆที่มีในร่างกายจู่โจมศัตรูได้ทุกอย่างทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถตอบโต้ได้
ฉันคิดว่า ฉันน่ะไปฝึกกับคุณป้าดีกว่ามั้ง ฉันว่าคุณป้านี่แหละเก่งที่สุดแล้วล่ะ
อืมน่าจะดีกว่าจริงๆด้วยนะ
อืมจะว่าไปแล้วที่คุณป้าโรงอาหารใช้อาจจะเป็นโชริวเคนก็ได้อะนะเฮ้ย
อืม โอ้โห
ครูยามาดาครับ
เออ มีอะไรอ่ะ
เราอยากไปร้านดังโง่ที่เปิดใหม่นะครับก็เลยมาขออนุญาตคุณครูออกไปนะครับคุณครู
ร้านดังโง่เปิดใหม่งั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับตอนครูใหญ่ให้ไปทำภารกิจข้างนอกนะผมเห็นเข้าพอดีเลยนะครับ
งั้นกลับมาให้ทันเวลาปิดประตูกันแล้วกันนะ
ครับ อ๋อนั่นไงนั่นไง ขอดังโง่สี่ที่นะครับ
เฮ้
อืม อืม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 ว่าไง
อืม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  ไม่อร่อยอย่างที่คิดฮะ
ฉันก็ว่างั้นนะ
เอาขนมดังโงะ กินสิ ฮะ ดูเหมือนนาเมจิโร่ของฉันไม่ยอมกินเหมือนกันน่ะ เอ๊ะ นาเมจิโร่ จะไปไหนอะนาเมจิโร่ รอก่อนสินาเมจิโร่รอด้วยนาเมจิโร่
อ๋อโอ้ย
อ๋อชินเบรีบกินดังโง่ให้หมดสิ
โอ้โอ้โอ้
อืม รสชาติไม่ได้เรื่องเลย
แล้วจะละชินเบะคิริมารุนาเมจิโร่ของฉันหายไปไหนก็ไม่รู้หายไปแล้ว ขอร้องละไปช่วยฉันตามหาทีเธอได้โปรดเถอะนะ
แค่ตัวทากธรรมดาเองจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปได้อะ
ได้พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะนาเมจิโร่น่ะเป็นทากหนุ่มรูปหล่อในหมู่ทากเชียวนะ
ตัวทากมีชายหนุ่มรูปหล่อด้วยอย่างนั้นเหรอ
มีสิ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วพวกเราจะไปช่วยนายหาเองนะนายไม่ต้องร้องไห้ไปหรอกนะ
ขอบใจนะ
นาเมจิโร่
นาเมจิโร่
นาเมจิโร่ของฉันหายไปไหนอะ
ฮะกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะ
กลิ่นของนาเมจิโร่นะสิ
ไปทางนี้
ชินเบ
เดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
นาเมจิโร่
กลิ่นอะไรเนี่ย
นี่นะนะรู้สึกเหมือนเคยได้กลิ่นในชั่วโมงเรียนของครูโดอีอะสิ หากลิ่นกองไฟนี่นะ
เงียบๆหน่อย
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะสิ
เสียงนามิจิโร่เหรอ
เสียงมาจากทางนั้นน่ะ
ไปดูกันดีกว่าเนอะ
อืม
เอาละ ต่อไปนี้เราจะฝึกอบรมการดับเพลิงกัน ครับ
ครับ
พวกนินจาโดคุทาเกะกำลังฝึกอะไรบางอย่างอยู่นะสิ
ปืนกระบอกนั้นต้องเอาไว้สำหรับขุดรูใหญ่ๆใต้ต้นไม้แน่เลย
เจอนาเมจิโร่หรือเปล่า
นินจาโดคุทาเกะน่ะอยู่ตรงนั้นนะ
โถเอ้ยช่วยหานาเมจิโร่ก่อนเถอะนะ
อืมเรื่องนั้นไว้ที่หลังเถอะนะ
อะไรกันเนี่ยก็ได้ฉันไปหาคนเดียวก็ได้
คิซังตะ
ยิงได้
อ๋อ
โอ้โห สวย
เย่เย่
เย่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 
ใครบอกให้พวกแกยิงปืนไฟฮะ อ๋อพวกนักเรียนโรงเรียนนินจา กล้ามากที่หัวเราะเยาะพวกเราจับพวกมันไว้ ครับ
มา
หนีเร็ว
ได้ ได้
ไอ้ครับ
นาเมจิโร่ อา นาเมจิโร่ นาเมจิโร่แกมาอยู่นี่เองดีจังเลยที่หาเจอดีใจจัง
กล้ามากที่หัวเราะเยาะนินจาโดคุทาเกะผู้ที่หัวเราะเยาะนินจาโดคุทาเกะต้องโดนลงโทษ การตัดสินของนินจาโดคุทาเกะ
ไม่นะนะครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะสิเนี่ย
แล้วพวกเราจะโดนทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
เสร็จแน่ๆเลยงานเนี้ย
คิดซังตาน่ะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะเนาะ
เข้าไปในป่านั้นนะครับ
เริ่มต้นลงโทษได้
นี่จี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 
จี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 
จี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  ไม่หัวเราะเหรอ จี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 
เป็นไง ผู้ที่กล้าหัวเราะเยาะนินจาโดคุทาเกะจะต้องหัวเราะหนักยิ่งกว่านี่แหละการลงโทษของนินจาโดคุทาเกะละ ก็อะไร ยัย
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เออ นั่นสิ
เฮ้ยคิดว่าเรื่องใหญ่อะไรซะอีกกันนะ
โชคดีที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นั่นเนี่ย
สบายใจแล้วแวะกินดังโงกก่อนกลับดีไหมล่ะครับ
ดังโงะร้านเนี้ยไม่เห็นจะอร่อยเลย
ฮะนาเมจิโร่เกลียดดังโงจนหนีไปอีกแล้วอ่ะ นาเมจิโร่รอด้วย
นินจาบอยรันทาโร่
どうした。